นี่มาจากซีนมร้อนอะมักปลอบนัม่ผู้ติด,ดตามในแอติ๊กตอกตรังนี้โอ,อ้โยจจ๊ยยยยมยยยยยดยยยมายยยยยย้นน แอนเดอร์เซียบุรีแล้วกันสำหรับตอนนี้อาจารย์อยู่เซีญญาบุรีใครที่อยู่เซีญญาบุรีทักทายกันในคอมเมนต์ได้เว,ว่าใครอยู่เซีญญาบุรีแน่และสุวรรณละนู้ติดตามบังนี้ดาลี่คือ,อยาสีฟันแต่ด่าทุกวันคือแม่กู <c oughs> ได้เลยพี่น้องได้เลย สุดท้ายนะนมจันนี่นมที่มีหน้าตาดีมีผู้ติดตาม